ยแล้วอยู่ไสบุ
ทีแรกนี่ยังก็
อันนี้ละน้ำเกลือนี่
เกียร์
น้ำเกียร์
ขวดเคย
โอ้ยอันนี้มันก็เบิด
เคยล้างแผลอยู่มื้อ
ว่าจังไหนพ่อเดี๋ยว
ตัวนี้มันเสียไปเบิด
แอบเนี่ยซึ่งตื่น ยายา
มันแสบจี๊ดไปที่แรกอยู่แล้ว
ฉีดทางใต้แหน่
โอเค
โอ้โอเค อย่าม่วงใส่ให้แล้ว เศร้าเร็วๆ พอพอ โอเคแล้ว
จบ
ด้วยร่างกาย
ออกมาเด็ก
หมุนออกแล้วสิกินน้ำมัน
งับปากแน่นายแพทย์
สักตัววะ เอาสักตัวแล้ว
มันสิบอกเขาปากแน่
มันถือกินน้ำมันดันออกมาเลย
จับจับหาง
เกียร์ลุงยังอยู่ใกล้ดากอะไร
คือว่าหยับไปทางนั้นในรู้แดดซองเจ้าของ
โอ้ยายก็ได้ยินเสียงเปิ้งๆอยู่วันนั่นเนาะโอ้ตีอันนั่น ตีเล็กข้อ
ไปไปจัน
ใจละ ว่านเข้าไปหันเด้ ไปหาเราเด้
เนื้อบ่นั่น
ผักงามบ่
บ่มีน้อยแปลงเดียว
กินผู้เดียวเนาะ
อืมมันเฮ็ดกินมันคือมันกินบ่ทัน
เบิดแล้ว นั่น
และที่ยืนต้อนรับอยู่ด้านหน้าโดยคุณเบียร์นะครับ คุณเบียร์คนสวยนะครับกำลัง จับสะพายเจ้าเมืองไทยนะครับ สุดยอด
ข้าวตังขาหมู อยู่คอก และฝักผสมแล้วครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี จากนครปฐมนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ ว่าที่ภรรยาของข้าวตังนะครับ นี่ครับ สุดสวยครับ ภรรยาข้าวตังนะครับ เดี๋ยวทั้งหมด เจ็ดแม่นะครับ ที่จะมาเข้าโครงการรับฝากผสม ของข้าวตังขาหมูนะครับ